เมรีฟาร์มสวัสดีจ้าเมรีฟาร์มสวัสดีจ้าสวัสดีพี่ๆสวัสดี FC เมรีฟาร์มทุกท่านเลยนะคะลูกค้าจ๋าวันนี้น้องเมย์เปิดแบ่งคู่นะคะเปิดแบ่งคู่ราคาเบาๆเปิดแบ่งคู่ราคาเบาๆนะคะ รุ่นนี้เอาไปถึงปล่อยทุ่งได้เลยจ้าแม่จ๋า รุ่นนี้ซื้อไปไม่มีผิดหวังเลยจ้าคุณแม่กินหญ้ากินฟางเก่งมากอายุปีกว่าแล้วจ้าแม่จ๋าอายุปีกว่าแล้วจ้า เห็นไหมเห็นไหมน้องกำลังกินหญ้าโชว์เลยจ้าคุณแม่รุ่นนี้นะคะสวยๆแข้งขาใหญ่ๆควายบ้านๆราคาต่ำๆความสูงอยู่ประมาณ120ความสูงอยู่ประมาณ120นะคะอายุปีกว่า อายุปีกว่านะแม่นะอายุปีกว่ากินหญ้าเก่งๆเลยจ้าแม่จ๋ากินหญ้าเก่งๆเลยนะจ๊ะ อาจจะมีเสียงรถผ่านไปผ่านมาบ้างเพราะว่าเม บ้านเมย์อยู่ติดถนนเด้อ คู่นี้นะคะคู่นี้เดี๋ยว ตัวละ 29,500 บาทตัวละ 29,500 บาทเดี๋ยวดูตัวแรกไปก่อนเด้อ หนังหนาๆสวยๆนะแม่นะหนังหนาๆสวยๆนะจ๊ะ วันนี้วันที่4 สิงหา 2565จ้ากินหญ้าเก่งๆเลยนะคะวันนี้เอาออกมาหน้าบ้านวันนี้เอาออกมาหน้าบ้านจ้าคุณแม่ให้กินหญ้าโชว์ เอาไปเลยราคาถูกๆ ตัวละ 29,500 บาทตัวละ 29,500 บาทจ้า ตัวใหญ่มากตัว29ตัวใหญ่มากลูกค้าตัวใหญ่มาก 29,500 คือตัวใหญ่จริง เดี๋ยวนะ นี่ตัวใหญ่จริงจังเลยนะ อายุปีกว่าควายบ้านๆสูงประมาณ120นะคะแม่ขากะเอาเด้ แม่ขากะเอาเด้ออ่างใหญ่อยู่นะอ่างใหญ่อ่างลึกแข้งขาใหญ่นะคะ เอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้เอาไปเป็นแม่บล็อกได้ราคาอยู่ที่ 29,500 ราคาอยู่ที่ 29,500 จ้า ตัวนี้ 29,500 บาท 29,500 บาท แม่ค้าอยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีแม่ค้าอยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี 0832690169 จ้า ลูกค้าดูความตุ้ยนุ้ยนะคะดูความตุ้ยนุ้ยขนาดมันไม่อ้วนนะลูกค้านะขนาดน้องผอมนะคะขนาดน้องไม่อ้วนนะคะท้ายน้องยังเต็มขนาดนี้เลยนะคะถ้าเอาไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงแบบใส่ใจหน่อยนะคะเลี้ยงไม่เหมือนเมลีเมลีให้กินแต่ฟางเมลีให้กินแต่ฟางให้กินหญ้าวันละถุง ควาย3ตัวกินหญ้าวันละถุงนะคะ วันละถุงปุ๋ยนะคะลูกค้านะกินเยอะกว่านั้นไม่ได้นะคะเมลีซื้อหญ้า วันนี้ก็เลยเอาออกมาไลฟ์นะคะอาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็เอามาไลฟ์นะคะลูกค้านะใครสนใจตัวนี้นะคะ ใครสนใจเอา1ตัวก็ได้เอา2ตัวก็ได้ถ้าเอา1ตัวค่าขนส่งรับผิดชอบเองค่าขนส่งรับผิดชอบเองตัวนี้ 29,500 บาท 29,500 บาทไม่อยากได้ลูกออสไม่อยากได้ลูกแงเอาลูกนี้ไปเลยเอาลูกนี้ไปเลยลูกค้าซื้อควายไม่มีผิดหวังราคา 29,500 ราคา 29,500 ราคานี้ลูกค้าคุ้มมาก ค่าขนส่งกิโลละ8 บาทแม่ค้าอยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนของเขตภาคอีสานค่าขนส่งกิโลละ8 บาทจ้า กินหญ้าเก่งนะคะกินหญ้าเก่งเล็มหญ้าเก่งนะคะ ไปดูตัวต่อไปกันจ้ะแม่จ๋าไปดูตัวต่อไปกันจ้ะ ตัวนี้หางยาวเฟื้อยเลยแม่ตัวนี้ตู้นะคะควายตู้เขาโรงหางยาวเฟื้อยเลยแม่อ่างใหญ่อ่างลึกแข้งขาใหญ่เหมือนกันหน้าสวยนะคะหางยาวเฟื้อย โคนหางใหญ่โคนหางใหญ่แม่เอาไปเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ได้ราคาเท่ากันราคาเท่ากันนะคะเอาตัวไหนละเอาตัวไหนก็ได้นะคะแข้งขานี่ไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องควายตู้แข้งขาไม่ต้องห่วงนะคะแข้งขาใหญ่มากนะคะลูกค้านะตัวนี้ความสูงก็น่าจะอยู่ประมาณ120นะคะหรือว่า120หน่อยๆแม่ค้าก็เอา อายุปีกว่าเหมือนกันอายุปีกว่าเหมือนกันนะคะลูกค้านะ ดูตูดดูท้ายดูหางนะคะหางนะคะลูกค้านะหางยาวเฟื้อยเลยนะคะลูกค้านะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ 29,500 บาท 29,500 บาทลูกค้าจ๋าใครโทรได้โทรเลยใครรีบๆนะคะรีบโทรเลยลูกค้าโทรช้าหนีไม่ทันนะคะนานๆมาทีราคาถูกขนาดนี้ปีกว่าราคา 29,000 ราคาเท่ากับควายอายุ 5-6 เดือนเลย รุ่นนี้เอาไปถึงกินหญ้ากินฟางเก่งนะเอาไปถึงกินหญ้ากินฟางเก่งนะทุกคนรถเยอะมาก แม่ขาออกมาไลฟ์นะคะรถเยอะมากดูรถเยอะมากอ่ะ กินหญ้ากินฟางเก่งแล้วนะคะรุ่นนี้กินหญ้ากินฟางเก่งคุณพ่อคุณแม่เอาไปผูกตามรั้วตามสวนตามท้องไร่ท้องนาสวนปาล์มสวนยางพาราถางหญ้าได้สบายถางหญ้าเสร็จน้องให้ปุ๋ยอีกต่างหากลูกค้าจ๋า ไม่สนใจไม่ได้แล้วคู่นี้นะคะราคาอยู่ที่ 29,500 บาท 29,500 บาทซื้อยกชุดซื้อยกคู่มีแค่คู่เดียวเท่านั้นตัวเท่ากันเลยลูกค้าตัวหนึ่งเขาลงตัวหนึ่งเขาขึ้นนะคะ สวยๆเลยลูกค้าราคาอยู่ที่ 29,500 แม่ค้าอยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีอายุปีกว่าอายุปีกว่าแม่ค้า อาจจะบอกอายุเพี้ยนเล็กน้อยนะคะเนื่องจากไม่ใช่ควายตัวเองไม่ใช่ควายตัวเองแม่ค้าซื้อมาขายไปนะคะทุกตัวที่แม่ค้าขายซื้อมาขายไป ถ้าเพาะพันธุ์เองคงไม่ไหวค่ะลูกค้า หนังสวยๆนะคะหนังสวยๆหนังหนาๆเลยนี่ เอามาถางหญ้าแป๊บหนึ่งอ่างใหญ่มากอ่างลึกมากลูกค้าเอาไปเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ได้สบายราคา 20,000 กว่าบาทเราไม่ต้องไปวิ่งเต้นตามควายราคาสูงๆตัวละแสนสองแสนลูกค้าไม่ต้องนะคะราคาสูงเกินไปเราเอารุ่นนี้ไป 29,000 เอาไปเลี้ยงปีเดียวทับได้เอาไปเลี้ยงปีเดียวผสมได้เลยลูกค้า สำหรับท่านใดที่ไม่อยากเลี้ยงลูกออสนะคะเมรีส่วนใหญ่เมรีจะขายแต่ลูกควายตัวเล็กๆ5-6 เดือน7 เดือน8 เดือนนะคะรุ่นนี้ปีกว่าลูกค้ารุ่นนี้ปีกว่าไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากแค่มีน้ำกับหญ้าแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับควายนะคะ โทรก่อนได้ก่อนเลยแม่โทรก่อนได้ก่อนเลยจ้า ควายอายุปีกว่าแต่ราคาเท่ากับ6 เดือนควายอายุปีกว่าแต่ราคาเท่ากับอายุ6 เดือนใครโทรก่อนได้ก่อน 0832690169 เมรีฟาร์มอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ดูหางนะลูกค้านะดูหางนะคะให้ดูตูดดูหางดูบั้นท้ายเด้อ ส่วนใหญ่เมรีจะไล่แต่ในคอกแต่ในคอกมันแฉะเกินไปเข้าไปไม่ได้ค่ะ ขี้ควายครึ่งเขาเลย นี่ ชอบตัวนี้ซื้อตัวนี้ชอบตัวแรกซื้อตัวแรกจ้ะหรือชอบ2ตัวแม่ค้าส่งให้ฟรีระยะทาง200กิโลถ้าชอบ2ตัวส่งให้ฟรีระยะทาง200กิโลแต่ถ้าชอบแค่ตัวเดียวค่าขนส่งรับผิดชอบเองแต่ถ้าชอบตัวเดียวค่าขนส่งรับผิดชอบเองกิโลละ8บาทว่าจากหน้าบ้านแม่ค้าไปถึงหน้าบ้านลูกค้ากี่กิโลก็ว่ากันตามนั้นเลยลูกค้า วันนี้แม่ค้าขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ไรหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า